จะว่างไปเยี่ยมที่บ้าน จะว่างไปเยี่ยมที่บ้าน
แม่ลงล่างนี่มา
ลงล่างก่อนค่ะ ทีละคนทีละคนทีละคน
ถึงจ้ะหนึ่งสอง
อยู่ตรงนี้ ถึงนะแม่นะ ตัวเองแม่นะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ อ่ะแม่ให้แม่อ่ะอ่ะกล้องกล้อง
นี่กล้องไหน
อ่ะทีละคนทีละคน
ของพี่มีกล้องมาป่ะ
แม่มองกล้องหน่อยครับ
ไหน
เดี๋ยวก่อนแม่แม่ก่อนใจเย็นทีละคนทีละคน
ใครอ่ะ
เอาแม่แม่
พี่มีกล้องมาป่ะ
แม่มา
กล้องใครก่อนอ่ะ
พี่มีกล้องมาป่ะ
กล้องถ่าย
มองกล้องนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสองอ่ะพอค่ะเดี๋ยว
ที่ยี่แปดเจอกันหนู
เจอกันจ้า
อ่ะมองกล้องนะคะเอาแม่อ้อยจะเอาด้วยไหม เอาเอาสามคนหรือไง
ขอบคุณนะคะ
เอาคนเดียวก่อนหนึ่งสอง หลับตาหนึ่งสองโอเคค่ะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
มีการไล่ส่งด้วย
คนไหน มา
อ่ะอ่ะทีละคนค่ะหนึ่งสอง
ทำไม
หนึ่ง
ไก่จังวะ
สองอ่ะที่เราเข้าไป
ให้ถ่ายก่อน
เอาถ่ายแล้วแม่สามรูป
ถ่ายแล้ว
สามรูปแล้วแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะหนูมองกล้องนี้ ไม่ต้องมาจับหนึ่งสองสาม
อ่ะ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 
มาค่ะ
อ่ะพี่นันอ่ะอ่ะอ่ะให้เขาก่อนก็ได้อ่ะอ่ะเอายังไงวะ
พี่นันเชิญ
อ่ะอ่ะทีละคนนะคะอ่ะกล้องอันกล้องนี้หนึ่งสอง
แม่อย่าเพิ่งเบียดนะเดี๋ยวหนูล้ม
สองโอเคเอ้ยอ่ะหลับตาแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะหลับตาลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
หนึ่งสองโอเคค่ะอ่ะพี่นี้
อ่ะกล้องไหนคะ
อ่ะพี่แม่ก่อนก็ได้ค่ะแม่แม่แม่ก่อนแม่
กล้องไหน
ถ่ายกล้องแม่อยู่ไหน
ถ่ายแล้วไงถ่ายแล้วออกนะคะหนึ่งสองสาม
อ่ะพี่นี้จ้ะ มองกล้องนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคจ้าอ่ะอ่ะยังไงล่ะ
อ่ะมองกล้อง
อ่ะอ่ะพี่วันอ่ะ หนึ่งสองได้ได้จ้ะแม่หนึ่งสองหนูแต่งให้สวยงามหนึ่งสอง อ่ะพี่หมูอ่ะ หนึ่งสองโอ้ใกล้ไปว่ะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคจ้า
หันมาทางนี้ลูก ไหนแม่
นี่นี่
อ่ะเอาจ้าจ้ากล้องนี้ก่อน
หนึ่งสองสาม
พอเหรอ
เข้าไหม
มันมันมัน
ย้ายย้ายอีกรูปนึง
อ่ะกดไปเลยลูกกดไปเลยลูกกดไปเลย มองมองกล้องนี้ลูก
ทุกวัน
อ่ะแม่มองกล้องแม่มองกล้อง
เฮ้ยใครจะได้
อย่ามัวแต่คุยเดี๋ยวไม่ได้ลูก
ทำเวลาเลยนะคะแม่
ไปค่ะไปค่ะ
เฮ้ยหนูอยากถ่าย
หนูอยากถ่ายเอาหนูเข้าไปเอาถ่ายให้ไป
พี่ไลอันหนูอ่ะ
เอาเอาระวังลูก
ไม่อ้อยไม่อ้อยให้หนูออกให้หนู
เดี๋ยวก็ลูกทีละคนลูกทีละคนลูกเดี๋ยวก็ลูก
ได้
อ่ะอ่ะตัวสั่นแล้ว
ก็ออกไม่ได้
หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคจ้า
เอากล้องแม่รัฐนี่แหละแม่รัฐรู้จักเขาปะล่ะส่งไปให้เขา เดี๋ยวให้แม่รัฐส่งไปให้
ทีละคนลูก
หนูมองแม่รัฐลูก
ได้ลูก
แม่มองกล้อง
สวยงามมั่นใจได้
หนึ่ง สองสาม
อ่ะได้ค่ะได้
อ่ะแม่เข้าเลย แม่เข้าเลย
ได้ได้อ่ะ
ครับ
พี่นุ๊กพี่นุ๊กพี่นุ๊กอ่ะ
เออ
เข้าเลยนะคะ
มองกล้องนะคะหนึ่งสอง
แม่ค่อยๆเดินนะคะ
หนึ่งสองโอเคอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกันหนึ่งสองโอเคจ้า
ค่อยๆเดินนะคะ อ่ะ
พี่รอนพี่รอนอ่ะ พี่รอนไปดูตบฟุตบอลแล้วนะเราอ่ะหนึ่งสอง
ถ่ายแล้วเดินออกเลยนะคะ
หนึ่งสองโอเคจ้าสวยงาม
อันนั้นถือไฟโอผู้ส่อง
เมมเต็มยังอ่ะ
ไม่เต็มจ้าอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
โบผู้สอง
สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะข้างนู้นก่อนข้างนู้นก่อน
พี่แป๊บนึงนะ พี่อ่ะแป๊บนึงค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองอ่ะแม่มา
ผัวหนูไปรถแล้วเหรอหนึ่งสองสามอ่ะ สองกล้องสามกล้อง
หนูก็หาแม่ไม่เจอ
อ่ะแม่
อีกรูปหนึ่งอ่ะ หนึ่งสอง
เอานี่โทรศัพท์ใครวะ
หนึ่งสองโอเค
แม่รัดไปไหน
แล้วนะคะ
หมดยังอ่ะ
อ่ะพี่ลินเข้าพี่ลินเข้า
ตรงไหนครับ
พี่ลินก่อนอ่ะแม่เขายังหากล้องอยู่เลยอ่ะ
จ้าจ้า
มองกล้องหนึ่งสองสาม โอเคไป
มายายมาจ้ามานี่มา
ได้จ้ะ
ยายจ๋ายายกล้องอยู่ไหนยายกล้องกล้องยายอยู่ไหนจ๊ะ
ยายมองกล้องค่ะ
อ่ามองกล้องนี้นะคะ
อยู่นี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง
จ้าจ้า
ทีละคน
สองสาม อีกรูปหนึ่งนะคะ
อันนี้ยายนี่ด้วยเหรอ อ๋ออ่ะงั้นเข้าเลยเดี๋ยวหนูถ่ายให้
โอเค
จ้าจ้า
อ่ะเข้าเลยค่ะ
ตรงไหนจ้า
กล้องไหนแม่
แม่กล้องอยู่ไหนอ้าว
อ้าว
สามคนสุดท้ายแล้วนะคะ
เอาแม่ถ่ายวิดีโอไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เขากดถ่ายวิดีโอไว้
เก็บรวบเลยทีเดียว
หนึ่งสองสาม
มากันหมดแล้วไปกันไงเนี่ยกลับไงเนี่ย
ขับรถตู้
อ่ะพอแล้วแม่เชิญค่ะ
อ๋ออ่าอ่าจ้ะจ้ะ โอ้เหนื่อย
หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ
ไปค่ะหมดยังคะไปค่ะ
อ่ะ อ่ะพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กโทษทีโทษทีโทษทีมองกล้องนะคะหนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคจ้า อ่ะ
มาลูก
กล้องนี้
อะไร
มองกล้องนะคะหนึ่งสอง
เอาเปล่าไปเก็บ
หนึ่งสองต้องแต่งไหม
ถือตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ลงมาสักที
นี่แม่ ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
แต่งแล้วเข้มแล้ว
โชคดีค่ะ
ได้ค่ะเดินทางกลับปลอดภัยนะค
เดินทางปลอดภัยค่ะ
บ๊ายบายค่
ะ
ได้แล้วแม่
ะ
หายยัง
ถ่ายไม่ถ่ายจ้ะไม่เป็นไรเหนื่อยแล้ว
ไปค่ะไปค่ะไป
มืด
ขอบคุณทุกคนนะคะเช่นกันนะคะดึกแล้ว
รถอยู่ข้างหลังครับ
เอาของมาหมดแล้วลูก
เอฟ ซีนะครับที่ไหนฮะ
อะไรล่ะ
หมดแล้ว
ก็หลับตาเองช่วยไม่ได้
ผมผมติดตามตลอดครับ
มันมืดแล้วแม่ออกมาข้างนอกมันมืดแล้ว เอาแม่ติ๊กแม่ติ๊กมาใครเนี่ย
แม่ขับรถมาเองเหรอ
พอเหอะพอเหอะพอเหอะ มันมืดแล้วแม่
แป๊บนึงแม่แป๊บนึง
เดี๋ยวไปถ่ายยี่สิบเอ็ดก็ได้ เดี๋ยวไปชนอีกแล้ว
เอามามาแม่มา
มืดตึบ ถ่ายอีกแล้ว
ดึกแล้วเที่ยงคืนแล้วไหมเนี่ย
แม่
โบส่งไฟไว้
โอเคแม่ขอบคุณครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
กอดคนนี้ก็ได้ กอดด้วยกอดด้วย
อันกินน้ำเยอะๆนะลูกนะกินน้ำเยอะๆนะลูกนะ
ครับเจอกันครับ
อันบอกเดี๋ยวเยี่ยวบ่อยแวะไม่ได้ด้วยเมื่อกี้
เดินทางปลอดภัยทุกคนครับ แม่มา
นี่นะคะ
อ่าถ่ายรูปไหมแม่มามามา
โบโบจับขึ้น
แม่แม่บีเจอร้อยหกสิบ
โบจับนิดนึงแล้วอุ้มครับอุ้มไอ้โบก่อน
บีท
โอเคขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะคิดข้าวพาลูก
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณ
ขึ้นเลยขึ้นเลย โอ๊ยจักรจี
ขอบคุณนะคะ
เรียนหนังสือได้นะ
เอาแล้วสามีล่ะ
ยังนี่ไง
ยัง
สามีคนเดียวนะ
มีอยู่คนเดียวจะไม่ได้นะ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอ๊ยบ้าบอบายกลับเลยหรือนอน
เดี๋ยวดูก่อน
แต่ไม่ง่วงอ่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
ไม่ได้เที่ยวหรอกทางไปนะครับพักผ่อนกันครับ
เจอกัน
พรุ่งนี้พักผ่อนกันหนึ่งวัน
เจอกันยี่สิบเอ็ดที่ชลบุรีนะ
เจอกัน
See you see you
เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยี่สิบเอ็ดนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจไปไหน
แม่สวัสดีจ้าเจอกันนะ เจอกันเลย
ปลอดภัยค่ะ
ดับไปแล้ว
รถดับ
ไม่ต้องกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้จับได้จับ
มันหลุด บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัย
กับพี่ดีครับ บ๊ายบาย อ๋อชอบอ่ะตรงกลางเออโอเค
เนื่องในอะไรคะ
เนื่องในวันที่แม่
รางวัลอะไรนะ
รางวัลผู้เสียสละ
เสียสละ
ผู้เสียสละ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้แก่
ด้วยเยอะเลยผู้เสียสละ
ศาสตราจารย์ดรกัน
มองกล้องนะคะ หนึ่งสอง ขออีกรูปนึงนะคะหนึ่งสองโอเคค่ะ
สุดยอด
ขอบคุณที่รักกันค่ะขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆอ่ะรางวัลเนี้ยรางวัลเนี้ยยกให้น้องๆทุกคนนะเพราะว่าเวลาเราทำงานเหนื่อยเนาะบางทีเราก็อยากได้พลัง เพราะนั้นน้องๆทุกคนเนี่ยมีเป็นเป็นพลังรวมทั้งอั้นอันเป็นตัวชวนให้เรามาเจอพลังดีๆแบบนี้ มันจึงมีแรงให้เราทำงานให้สังคมไทยไปเรื่อย
พี่ดอย
ขอบคุณน้องๆ
พี่ดอยพี่ดอยค่ะคือหมูอ่ะพวกเราอ่ะรู้สึกเป็นเกียรติ เป็นเกียรติที่ได้รู้จักพี่
หันหันหัน
คนเสียสละอย่างพี่พี่ถือเป็นเกียรติของพวกเราเลยจริง
พี่อ่ะเป็นตัวอย่างที่ดี
ๆ ใช่เป็นตัวอย่าง
เขาแอบอุตส่าห์แอบมา
เชื่อไหมพี่ตั้งแต่งาน
เป็นตัวอย่างที่ดีของน้องมากๆเลยอ่ะ
งานงาน
แล้วก็เป็นความภูมิใจของน้องๆมากๆเลย
ไม่ใช่ที่งานที่โรงเรียนปัญญานฤมิตเนี่ยน้องให้พี่ต่อยทำอะไรนะแบบพี่ต่อยทำทุกอย่างไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรเลย ให้เต้นให้อะไรขนาดกางเกงเลกกิ้งอะยังค้างอยู่ใส่ชุดผ้าถุงอะไรแกก็ทำทุกอย่างไม่เคยบ่นไม่เคยอะไรเลยพี่ต่อยน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ตรึงใจน้องมาก
เป็น
ร้องไห้ทำไม
ๆมีแรงปลื้ม
ร้องไห้ทำไม
มันมันเป็นเกียรติของพวกเราอ่ะที่ได้
ร้องตาม
ร้องตามขอบคุณมาก
เป็นเกียรติ
ขอบคุณแล้วก็อยากให้รักกันแบบนี้เนาะรักกันไปนานๆดูแลซึ่งกันและกันเออเป็นครอบครัวใหญ่
ของพวกเรา
ๆ ครอบครัวหนึ่งใครมีสุขก็ร่วมเสพเนาะใครที่มีทุกข์ก็เรามาร่วมต้านกันแล้วเราก็จะเดินไปด้วยกันอย่างมีความสุขเนาะค่ะ ขอบคุณ มาขึ้นรถขอบคุณมากขอบคุณแม่แหม่มด้วยค่ะ
แบบ ให้มาดูแม่อ้อยนะไม่ได้ดูคนนี้
ไม่แล้วแล้วแอบถามป้ายเนี้ยว่าคืออะไรเขาก็ไม่บอกเรา
แบบอั้นเลยอ่ะ เรียนแบบอั้นเหมือนที่แม่แม่อะไรมานะ ร้องไห้อะ เออที่ร้องไห้แล้วชิดชิดชิด
ขอบคุณมากมากเลยแล้วนี่ไปเอาอะไรมาจากไหนนะก็ไม่รู้เนี่ยไม้เนี่ย
เขาเขาจะมาจากบ้านเขาเขาบอกสามีว่ามาดูแลแม่อ้อยอายุเจ็ดสิบสองปี
เออ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ